เจริญพรญาติโยมและสาธุชนทั้งหลาย เราหายกันไปหลายวันเนาะ ก็วันนี้เป็นวิชาชีวิตตอนที่ สองร้อยหนึ่งนะวันนี้หลวงพี่ก็มาที่วัดต้นเกว๋น วัดต้นเกว๋นนี่ก็อยู่ที่อำเภอหางดงจังหวัด เชียงใหม่นะวัดนี้ก็อยู่ห่างจากในตัวเมืองเชียงใหม่ก็ประมาณ สิบเอ็ดกิโลนะวันนี้ก็จะได้มาคุยในพระไตรปิฎก ฉบับมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยในเล่มที่ เอ่อยี่สิบเจ็ดนะซึ่งก็มีเนื้อหาสาระนะก็เป็นเรื่องราวของ เอ่อ ที่เกี่ยวกับวิชาชีวิตนะเช่นในเรื่องของความมั่นคงของชีวิตนะ ว่าต้นไม้นะมันก็ต้องมีรากนะมีรากที่แข็งแรงนะเพราะฉะนั้น รากที่แข็งแรงอย่างรากลึกหรือเป็นรากที่มีความมั่นคงเนี่ยนะของต้นไม้ใดๆเนี่ยนะ ก็ยากที่จะถอนได้นะ ต่างๆเหล่านี้เป็นต้นก็มี <coughs> ถ้อยคำในพระไตรปิฎกนี้ก็คือว่า รากที่ยังมั่นคงเนี่ยกอไผ่ก็ยังถอนได้ยาก นะใน ช่วงเวลาตั้งแต่วันที่สิบห้าถึง สิบห้ามกราถึงวันที่หนึ่ง กุมภาเนี่ยหลวงพี่ก็ ช่วงเวลาแค่สิบ สิบหก สิบเจ็ดวันเนี่ย เชื่อไหมว่าหลวงพี่ไปงานศพมาทั้งหมดหกงาน นะส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกคุณแม่นะเป็นบุปการีของเพื่อนมั่งของรุ่นน้องมั่งของอาจารย์บ้างอะไรต่างๆเหล่านี้เพราะนั้นชีวิตกับความตายมันเป็นเรื่องที่ คู่กันนะในพระไตรปิฎกเล่มนี้ก็ยังกล่าวถึงเรื่องของสิงโตก็ดีเสือโคร่งก็ดีเนี่ยกินเหล่าสรรพสัตว์ได้แต่ว่าไม่สามารถที่จะ กัดกินมัจจุราชได้นะมีแต่มัจจุราชแต่ละที่จะกัดกินชีวิตของสิงโตหรือเสือโคร่งนะเพราะฉะนั้น ก็ขอให้เรานั้นเนี่ยได้เข้าใจว่าการเกิดกับการตายนะมันเป็นของคู่กัน วันเวลาใดที่ เรา ยังมีชีวิตอยู่นะก็พึงได้ประพฤติธรรมเพราะว่าธรรมนั้นย่อมรักษาผู้ประพฤติธรรมนะธรรมที่ประพฤติดีก็นำความสุข มาให้เราได้นะ หรือแม้แต่ในเรื่องของการคบคนนะว่าให้คบบัณฑิต นะในมงคลสูตรคบบัณฑิตนะ เอ่อไม่คบคนพาลนะ ก็มีถ้อยคำในพระไตรปิฎกเล่มนี้ที่กล่าวถึงเรื่องเอ่อการห่อการใช้ใบไม้การใช้หญ้าคาห่อปลาเน่าเนี่ยใบหญ้าคาก็ เหม็นไปด้วย ทำนองกลับกันถ้าเกิดเอาใบไม้ไปห่อไม้กฤษณาซึ่งเป็นไม้หอมเนี่ยใบไม้ที่เอาไปห่อไม่ว่าจะเป็นใบอะไรก็ตามก็หอมไปด้วยนะก็เกี่ยวกับ กับเกี่ยวกับ เกี่ยวกับการคบคนนะหรือในเรื่องของความเพียรความเพียรเนี่ย นะในพระไตรปิฎกเรื่องนี้ก็เป็นการสอนถึงเรื่องว่าความเพียรนั้นเนี่ยจะต้องเอ่อเพียรตั้งแต่เริ่มต้นอย่าไปเพียรภายหลังเพียรภายหลังมันอาจจะไม่ประสบความสำเร็จนะเท่าที่ควรนะอาจจะเกิดอันตรายได้นะ อาจจะไม่ถึงกับไม่ไม่ถึงกับอันตรายแต่ว่ามันอาจจะเป็นอนาคตที่ไม่ดีเพราะนั้นการเพียรก็เพียรตั้งแต่เด็ก นะ วัยรุ่น นะก็ดีกว่ามาเพียรตอนแก่เพราะมันอาจจะสายไปแล้วนะแล้วการภาคเพียรมันก็ต้องภาคเพียรในเรื่องที่ ที่มีสาระด้วยไม่ใช่ภาคเพียรในเรื่องไร้สาระถ้าภาคเพียรในเรื่องไร้สาระเนี่ยมันก็ไม่มีประโยชน์นะไม่มีประโยชน์นะแล้วในพระไตรปิฎกเรื่องนี้ก็เป็นการเปรียบเทียบถึงคนของมนุษย์นะ ว่าชาติตระกูลเนี่ยมันไม่เกี่ยวนะมันไม่เกี่ยวกับ มันไม่เกี่ยวกับความรุ่งเรืองหรือไม่รุ่งเรืองนะ คนชาติตระกูลสูง แต่มีจิตใจที่ย่ำแย่นะเนรคุณต่อพ่อแม่อะไรเนี้ยเขาก็คงไม่รุ่งเรืองหรอกตายไปก็ ตกนรกนะ แต่ว่าคนที่แม้จะมี ชาติตระกูลต่ำแต่ว่ามีความกตัญญูมีความขยันขันแข็งเนี่ยก็สามารถที่จะ รุ่งเรืองได้นะ หรือแม้แต่ในเรื่องราวของ ของการใคร่ครวญถึงทรัพย์ที่ได้มาด้วยความโหดร้ายนะนอนตายตาไม่หลับนะคนรวยบางทีนอนตายตาไม่หลับ เพราะห่วงทรัพย์สมบัตินะที่มีอยู่มากมาย นะ ผิดกับคนจนที่แบบว่ามีเงินน้อยแต่ว่าตายตาหลับเพราะว่าไม่ได้ห่วงอะไร นะแต่บางทีคนรวยนอนตายตาไม่หลับ หรือถ้าหากว่าเป็นคนที่เป็นผู้ร้ายนะ เอ่อได้ทรัพย์มาโดยความโหดร้ายเนี่ยตายไปก็ไป สู่นรกได้ต่างๆเหล่านี้หรือหรือในเรื่องของการสืบทอดการทำความดีนะพ่อแม่ทำความดีมาลูกก็มาทำต่อนะอย่างพี่ไปงานศพที่จังหวัดขอนแก่นนะ คุณพ่อคุณแม่ของเอ่อรุ่นน้องคนเนี้ยก็ทำบุญทำสาธารณประโยชน์มาทั้งชีวิตนะสร้างศาลาการประเรียนที่ วัด ศรีจันทร์ที่ขอนแก่นนะก็สวยงามนะสะอาดเป็นระเบียบ ดีมากเลยนะแล้วลูกก็ยังได้มาสานต่อนะเพราะนั้น สิ่งอันเนี้ยสิ่งต่างๆเหล่านี้ก็บอกว่าลูกที่บำเพ็ญประโยชน์แทนพ่อแม่เนี่ยก็ถือว่าเป็น ธรรมของ สัตบุรุษนะ หรือแม้แต่ในเรื่องราวที่ว่าบุตรที่แบบว่าเนรคุณหรือไม่ยกย่องบิดามารดาตายไปก็ไปสู่นรก แต่บุตรที่มีความกตัญญูนะมีการยกย่องบิดามารดาก็ไปสู่สุคติได้ หรือแม้แต่ในเรื่องของความกตัญญูที่ว่าให้เรานึกถึงบุญคุณของผู้ที่ได้ทำประโยชน์ให้เหล่านี้เป็นต้นนะ และในเรื่องนี้ก็มีเรื่องที่เป็นคำกล่าวของนางสิริเทพธิดาคือเป็นเทพธิดาบนสวงสวรรค์นะได้กล่าวถึงในเรื่องของชายที่น่าได้รับการสรรเสริญนะก็คือว่าชายที่ ไม่โกรธง่ายไม่มักโกรธนะไม่โกรธง่ายเป็นกัลยาณมิตรนะแบบว่าช่วยเหลือจุนเจือนะมีน้ำใจมีความเสียสละ นะเอ่อมีความสมบูรณ์ด้วยศีลนะโดยเฉพาะในศีลห้าเป็นคนที่ไม่โอ้อวดนะ มีความซื่อตรงนะไม่มีเล่ห์เหลี่ยมนะมีวาจาที่ไพเราะอ่อนหวานอะไรต่างๆมีความถ่อมตนเนี่ย นางสิริเทพธิดาก็ กล่าวว่าเนี่ยถือว่าเป็นผู้ชายที่น่าสรรเสริญอันนี้ก็เป็นเรื่องราวที่อยู่ใน ในพระไตรปิฎกเล่มที่ยี่สิบเจ็ดเล่มนี้นะ ซึ่งหลวงพี่ก็ จะได้อ่านให้ฟังนะ เอ่อ ตั้งแต่หน้า เอ่อ สองร้อยสามสิบเจ็ดเป็นต้นไปนะ หน้าสองร้อยสามสิบเจ็ดก็เป็นการกล่าวถึงเอ่อ ที่นางสิริเทพธิดา นะได้กล่าวว่าชายใดไม่มักโกรธเป็นกัลยาณมิตรเสียสละสมบูรณ์ด้วยศีลไม่โอ้อวด มีความซื่อตรง นะมีวาจาไพเราะอ่อนหวานนะถึงจะเป็นใหญ่ก็มีความถ่อมตนเนี่ยเป็นสิ่งที่น่าสรรเสริญนะหรือการที่ ลำลึกถึง บุญคุณผู้อื่นนะก็มีอยู่ในพระไตรปิฎกเล่มนี้นะที่ว่าผู้ใดเขาทำความดีทำประโยชน์ให้ก่อนก็รู้จักคุณอยู่เสมอ ประโยชน์ทั้งหลายที่เขาปรารถนาก็ย่อมเจริญยิ่งขึ้นนะใครก็ทำความดีให้เราเราก็นึกถึง บุญคุณเขานะส่วนในเรื่องของคนที่แบบว่ายกย่องบิดามารดากตัญญูต่อบิดามารดานะก็ ตายไปก็ ไปสู่สวรรค์นะแต่คนที่แบบอกตัญญูนะเนรคุณนะ พ่อแม่ต่อพ่อแม่ก็ไปนรกอ่ะนะ ผู้ใดไม่ยกย่องนับถือมารดาบิดา เอ่อผู้เช่นนั้นหลังจากตายไปทอดทิ้งร่างกายไว้ในโลกนี้แล้วย่อมตกนรก เหมือนอธรรมเทพบุตรนะ ล้มศีรษะปักลงแล้วส่วนผู้ใดยกย่องนับถือมารดาบิดา ผู้เช่นนั้นหลังจากตายไปทอดทิ้งร่างกายไว้ในโลกนี้แล้วย่อมไปสู่สุคติ นะเหมือนธรรมเทพบุตรขึ้นรถขับไป นะนี่ก็เป็นข้อเปรียบเทียบนะหรือแม้แต่ในเรื่องของเอ่อการบำเพ็ญประโยชน์แทน พ่อแม่นะ ว่าลูกรักจริงอยู่การที่ลูกพึงช่วยเหลือบำเพ็ญประโยชน์แทนพ่อนั้นเป็นธรรมของ สัตบุรุษโดยแท้ นะ อันนี้ก็จะมีอยู่ในในพระไตรปิฎกเล่มนี้หรือในเรื่องราวของการที่คร่ำครวญถึง ทรัพย์ที่ได้มาโดย โดยความโหดร้ายเนี่ยนะมันก็ไม่ดีอ่ะเป็นเป็นสิ่งที่จะไปสู่นรกได้นะ ว่าคนโง่ถึงจะมีกำลังก็หาประโยชน์ให้สำเร็จได้ไม่นายนิรบาลทั้งหลายย่อมหยุดฉุดคล้าคนมีปัญญาสาม ผู้คร่ำครวญถึงทรัพย์ที่ตนหามาได้ด้วยกรรมอันโหดร้าย ย่อมไปสู่นรกที่มีเวทนาอันแรงกล้านะเพราะนั้นก็ต้องพยายามทำความดีนะหรือแต่ในเรื่องของความภาคเพียรนะที่เราก็พึงจะต้องเอ่อภาคเพียรตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะอย่าไปภาคเพียรตอนท้ายเพราะว่ามัน มันไม่ประสบความสำเร็จหรืออาจจะเกิดเป็นอันตรายได้นะก็มีอยู่ นะ ในถ้อยในหน้า สี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด ว่า เออ แม้ถ้าว่ากุลบุตรผู้เข้าถึง โดยชาติกำเนิดหรือโดยวินัยแต่ประกอบความเพียรในภายหลังนะคือทำความเพียรทีหลังเขาย่อมตกอยู่ในช่วงในห้วงแห่งอันตรายที่แก้ไขได้ยาก ส่วนกุลบุตรผู้รู้แต่การประกอบความเพียรในสิ่งที่ไม่เป็นสาระว่าเป็นสาระ นะคือเขาจะไม่ประสบความรู้เลยนะ ย่อมตกอยู่ในห้วงอันตรายอย่างเดียวเหมือนกวางที่ตกอยู่ที่ซอกเขาคือไปสนใจเรื่องที่ไม่ไร้ที่มันไร้สาระ นะแม้หากว่าคนผู้มีชาติสกุลต่ำแต่เป็นคนมีความขยันหมั่นเพียรมีปัญญาสมบูรณ์ด้วยศีลย่อมรุ่งเรืองเหมือนไฟไฟในราตรี นะเพราะฉะนั้นชาติตระกูลไม่จำเป็นมันอยู่ที่ความเพียรอยู่ที่การมีปัญญาอยู่ที่มีศีลหรือไม่นะหรือในเรื่องของการเอ่อคบคนนะว่าผู้คนใดห่อปลาเน่าด้วยใบหญ้าคาแม้ใบหญ้าคาก็พลอยมีกลิ่นเหม็นเน่าฟุ้งไปด้วยการคบหาคนพาลก็ฉันนั้น ส่วนคนใดห่อกฤษณาด้วยใบไม้แม้ใบไม้ก็พลอยมีกลิ่นหอมฟุ้งไปด้วยนะการคบหานักปราชญ์ก็เป็นเช่นนั้นเหมือนกันนะหรือในเรื่องราวของผู้ที่ ประพฤติธรรมนะก็ย่อมนำความสุขมาให้นะต่างๆเหล่านี้เป็นต้นนะ ว่าธรรมย่อมรักษาผู้ประพฤติธรรมธรรมที่บุคคลประพฤติดีแล้วย่อมนำความสุขมาให้นะหรือในเรื่องของสิงโตเสือโคร่งแม้แต่เสือเหลืองทั้งหลายย่อมข่มขี่กัดกิน สัตว์ที่ดิ้นรนไปมาได้แต่ไม่อาจกัดกินพญามัจจุราชได้เลย นะ แต่พญามัจจุราชนี่แหละจะกัดกินสิงโตเสือโคร่งทั้งหลายได้นะหรือในเรื่องราวของ เอ่อ รากที่หยั่งลึกนะ เมื่อรากยังมั่นคงเจริญงอกงามแผ่ไพศาลอยู่กอไผ่ที่แตกกิ่งก้านสาขาก็ยากที่จะถอนให้หมด สิ้นไปได้นะเพราะนั้น ถ้าเรามีความดีงามเป็นพื้นฐานเนี่ยมันก็ทำให้ เรานั้นเนี่ยสามารถที่จะดำรงคงอยู่ด้วยคุณงามความดีแม้จะตายลาลับจากโลกนี้ไปเนี่ยก็ย่อมไปสู่ สุคติในสวงสวรรค์นะเพราะว่าชีวิตคนเรานั้นเนี่ยมันไม่ได้อยู่ที่มูลค่านะมันอยู่ที่คุณค่าของชีวิตว่าเรามีชีวิตที่เราเราเกิดมาแล้วเราได้ทำคุณประโยชน์ อะไรไหมนะการเชื่อในเรื่องของกรรมลิขิตหรือพรหมลิขิตนะ ว่า บางทีชาตินี้ทำความดีตลอดแต่ว่ามัน ผลมันไม่ค่อยได้ดีได้อย่างใจเลยมันก็อาจจะเป็นในเรื่องของกรรมลิขิตหรือพรหมลิขิตเหล่านี้เป็นต้นแต่มันก็มีโอกาสลิขิต โอกาสลิขิตก็คือการที่เราสร้างโอกาสขึ้นมานะเมื่อเราสร้างโอกาสด้วยการทำความดีเนี่ยนะความดีนั้นก็ จะตอบสนองเราต่างๆเหล่านี้เป็นต้นนะเพราะฉะนั้น การที่เรามีจิตใจมีสภาวะภายในที่มีความเมตตานะ ก็ย่อมทำให้เรามีชีวิตที่เบิกบานแจ่มใสนะเพราะว่าความเมตตาความรักนั้นถือว่าเป็นอาหารทางจิตวิญญาณนะเป็นแก่นแกนที่สำคัญของของชีวิตมนุษย์เลยทีเดียวนะแล้วคนเรานั้นเนี่ยก็เกิดมาด้วยความรักจากพ่อและแม่ที่พ่อและแม่ได้ให้ความรักเรามาอย่างเต็มที่นะดูแลเลี้ยงดูเรามาถ้าหากว่าพ่อแม่ไม่เลี้ยงดูเนี่ยเราจะไม่มีโอกาสรอดชีวิต ไปได้เลยต่างๆเหล่านี้เป็นต้นเพราะนั้น เราต้องมีความกตัญญูกตเวทีต่อพ่อแม่นะรู้สึกขอบคุณ นะแล้วซาบซึ้งในความเมตตาของท่านต่างๆเหล่านี้เป็นต้นนะความมีเมตตาก็โดยการให้ให้กำลังใจให้สิ่งของให้คำปลอบใจอะไรต่างๆเหล่านี้เป็นต้นนะก็ย่อมทำให้เรานั้น มีความสุขได้เพราะว่าความรักความเมตตานั้นก็เป็นสิ่งที่ต้องบ่มเพาะมาจากภายใน จิตใจของของเรานั่นเองเพราะว่าชีวิตนั้นเนี่ยมันก็ต้องมีการพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันทั้งพ่อแม่เลี้ยงดูลูกหรือแม้แต่ลูกเองเมื่อโตนะก็เลี้ยงดูพ่อแม่ในวัยชราในเรื่องนี้ก็มีอยู่ในมงคลสูตรที่ว่า บิดามารดาเนี่ยพึงเลี้ยงดูบุตรนะบุตรเองก็พึงเลี้ยงดูบิดามารดานะเพราะนั้นในชีวิตที่เราได้บังเกิดอยู่นั้นเนี่ยนะเราก็พึงที่จะได้แบบทำคุณงามความดีนะด้วยการ ช่วยเหลือผู้คนนะ และสามารถที่จะอยู่กับตัวเองได้นะพึ่งตัวเองได้นะ พยายามนะที่จะทำทุกวิถีทางเพื่อความสำเร็จแต่ก็ต้องเป็นกุศลธรรมนะซึ่งเรื่องนี้ก็มีอยู่ในอิทธิบาทสี่ก็คือฉันทะวิริยะจิตตวิมังสานั่นเองนะ ความรักของพ่อแม่นั้นเนี่ยถือว่าเป็นความรักที่ยิ่งใหญ่นะมีถ้อยคำใน บทสวดของทิเบตนะว่าวันใดที่เจ้าต้องการข้าเนี่ยข้าจะอยู่ตรงนี้นะ คือเหมือนกับเป็นถ้อยคำที่แบบพ่อบอกกับลูกไว้อะว่า วันใดที่ลูกเดือดร้อนนะขอให้นึกถึงพ่อนะ แล้ววิญญาณของพ่อเนี่ยก็จะมาอยู่เคียงข้างกับ ลูกผู้เป็นที่รักต่างๆเหล่านี้เป็นต้นนะเพราะฉะนั้น สิ่งต่างๆเหล่านี้นะก็ถือว่าเป็นเป็นสิ่งที่เราพึงที่จะได้มีความ เข้าใจในชีวิตนะมีความอ่อนน้อมถ่อมตนมีทานศีลภาวนาอ่อนน้อมถ่อมตนนะไม่มีอีโก้ที่สูงนะ ความสุขมันอาจจะเกิดจากความจดจำสิ่งดีๆในชีวิตนะอย่างหลวงพี่เอง เอ่อหลวงพี่ก็ช่วยคนมาเยอะนะช่วยคนมาเยอะมาก นะพระสงฆ์ก็มากอยู่นะที่พระอาพาธอะไรเงี้ยแต่หลวงพี่กลับไปแบบมีความสุขเล็กๆกับภาพที่เห็นแบบลูกสุนัขมันเล่นกับแม่ซึ่งแบบว่าเป็นแม่ที่เป็นแม่สุนัขที่หลวงพี่เคยให้อะไรอาหารเขากินตั้งแต่เขายังตั้งท้องอยู่แล้วตอนหลัง ลูกเขาออกมานะตอนหลังลูกเขาออกมาวิ่งเล่นได้คือลูกสุนัขเนี่ยพอคลอดแล้วเนี่ยมันจะต้อง อยู่ในที่มืดก่อนเพราะว่าตายังไม่เปิดนะตายังปิดอยู่แล้วสักเดือนหนึ่งอ่ะเขาถึงจะออกมาได้นะออกมาวิ่งเล่นกับพ่อแม่แล้วหลวงพี่เห็นภาพนั่งรถ ผ่านโฉบลงมาจากวัด เห็นลูกเขากระโดดแบบเล่นกับพ่อกับแม่เขาว่าโอ้มันก็เป็นเนี่ยก็เป็นความสุขเพราะนั้นบางทีความสุขมันก็เกิดจากสิ่งเล็กๆน้อยๆที่เราสามารถที่จะจดจำช่วงเวลาดีๆเหล่านี้ไว้ได้นะเพราะว่าใน ชีวิตของคนเราเนี่ยนะ ความสุขเล็กๆน้อยๆนะก็ทำให้เรา สิ่งเล็กน้อยก็ทำให้เรามีมีความสุขได้นะโดยเฉพาะ เรื่องราวของความซาบซึ้งนะในความรักของพ่อแม่ที่พ่อแม่รักเราแบบโดยไม่มีเงื่อนไขนะเพราะฉะนั้นการสร้างบรรยากาศที่มันเต็มเปี่ยมไปด้วยความรักเนี่ยก็ถือว่าเป็นเรื่องที่มีความสำคัญ นะที่ เรานั้นเนี่ย ต้องยอมรับว่าเรามีวิวัฒนาการมาจากความรักและความมีเมตตาโดยเฉพาะในพุทธศาสนานั้นเนี่ยเราก็จะเน้นนะในเรื่องของกฎไตรลักษณ์ความเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาความมีเมตตาความกตัญญูนะ ในเรื่องของทานศีลภาวนาในเรื่องของโพธิโพธิปักขิยธรรมสามสิบเจ็ดประการนะไม่ว่าจะเป็นการในสัมมาประธานสี่นะการละชั่วทำแต่ความดีอิทธิบาทสี่หลักการทำงานสติปัฏฐานสี่การมีสติ นะในเรื่องของพละห้าอินทรีย์ห้าเรื่องของความศรัทธาในคุณงามความดีหรือแม้แต่ใน โพชฌงค์เจ็ดและอริยมรรคมีองค์แปดโดยเฉพาะในเรื่องของสัมมาทิฏฐิเนี่ยนะก็ถือว่าเป็นสิ่งที่อยู่ในหลักธรรมคำสอนองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วก็ในเรื่องของมลสูตรมงคลสูตรเช่นในเรื่องของ การไม่คบคนพาลการคบแต่บัณฑิตนะการดูแลเลี้ยงดูบิดามารดาการทำงานไม่ข้างคาและโดยประการสำคัญก็คือความมีจิตอันเกษมจิตไม่เศร้าโศกเนี่ยอันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่มีความมีความสำคัญต่างๆนะเพราะฉะนั้น ในคาใดที่เราจะต้องลาลับจากโลกนี้ไปเพราะว่าหลวงพี่เองก็ผ่าน เห็นงานศพมาหลายงานนะ คนที่กำลังจะตายก็ขอให้ บอกเขาว่าให้เขานึกถึงความดีนึกถึงบุญกุศลที่เขาได้ทำมาเพื่อให้เพื่อให้เพื่อให้บุญนี้ ความทรงจำอันดีงามนี้ถือว่าเป็นตั๋ว เป็นตั๋วถือนำเราไปสู่สุคติภูมินะอย่างน้อยก็มีตั๋วผ่านนะมีบัตรผ่านประตูผ่านนะนะให้นึก อย่าไปห่วงทรัพย์สมบัติอะไรเลยนะนึกถึงบุญแล้วก็คุณงามความดีนะมีสติระลึกรู้นะตื่นรู้อยู่ในการดำรงอยู่นะหายใจเข้าหายใจออกก็รู้อะไรต่างๆเหล่านี้เป็นต้น นะการทำงานใดๆก็มันไม่สำคัญว่าเราทำอะไรแต่ว่าสำคัญที่ว่าที่ครูบาอาจารย์ว่าเราจะทำมันอย่างไรอ่ะคือแบบอย่างเช่นแม้แต่ คนกวาดขยะเนี่ยแล้วเขาตั้งใจทำเนี่ยโหแล้วเขาทำออกมาแบบวัดสะอาดเลยเนี่ยโหเนี่ยเนี่ยคือความตั้งใจของเขาอะไรต่างๆเหล่านี้เป็นต้นไม่สำคัญว่างานนั้นต้องเป็นงานที่ยิ่งใหญ่แม้เป็นงานเล็กๆแต่เขาทำด้วยความตั้งใจมันก็เป็นอะไรที่สุดยอดนะเพราะว่าชีวิตนี้ในกฎไตรลักษณ์ความเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาเนี่ยชีวิตนั้นเนี่ยมันมีการเคลื่อนไหวนะเคลื่อนไหวอย่างต่อเนื่องนะเพราะฉะนั้น เอ่อการที่เรา สามารถที่จะเข้าใจนะในความไม่เที่ยงอะไรต่างๆได้นะชีวิตมันเปลี่ยนแปลงอย่างต่อเนื่องอะไรต่างๆเหล่านี้เป็นต้นเนี่ย ก็ทำให้เราได้เกิดความเบิกบานมีความเข้าใจในชีวิตซาบซึ้งนะกับความรักของพ่อแม่เช่นพ่อแม่ที่แบบว่าแม่กำลังตั้งท้องเนี่ยถ้าแม่รู้ว่าตั้งท้องแล้วเนี่ยแม่จะต้องระวังระวังหลายเรื่องทั้งในเรื่องอย่างคุณแม่หลวงพี่เนี่ยสมัยเด็กสาวๆเนี่ย นะตอนนี้คุณแม่หลวงพี่ก็อายุเก้าสิบแปดแล้วตอนสาวๆหลวงพี่เห็นคุณแม่เนี่ยจะหาบน้ำเพราะว่าสมัยก่อนคนจะไม่มีน้ำประปาต้องไปหาบน้ำ เอามาใช้มาให้ลูกใช้แต่ว่าพอแม่ตั้งท้องเนี่ยแม่ก็จะหยุด นะพ่อพ่อก็จะไปหาบน้ำแทนพ่อเป็นครูใหญ่นะแต่ว่าพ่อเป็นครูนะแต่ว่าต้องไปหาบน้ำเอามาให้แม่เอามาให้ลูกใช้เพราะนั้นลูกยังเล็กอยู่นะ แต่น้อยน้อยครั้งเพราะส่วนใหญ่แล้วพอพอพอหลวงพี่เกิดแล้วนี่ก็พวกพี่ๆก็ไปหาบน้ำอยู่เหมือนกันนะวันนั้นเนี่ย แม่เนี่ยพอตั้งท้องแล้วจะมีความระมัดระวังทั้งเรื่องอาหารเรื่องการออกกำลังอะไรต่างๆเหล่านี้เป็นต้นนะเพราะฉะนั้นในวิชาชีวิตที่เราคุยกันในแต่ละครั้งเนี่ยมันก็เหมือนชีวิตมันก็เหมือนการเดินทางนะการเดินทางของชีวิตที่เอ่อบางทีก็ขอให้เราได้คิดว่ามันมีสิ่งที่งดงามรออยู่รออยู่ข้างหน้านะต่างๆเหล่านี้เป็นต้นนะขอให้เราเปลี่ยนไปด้วยความรักความมีเมตตาเนี่ยเพราะว่าถ้าหากว่าเราเข้าใจคนอื่นเนี่ยเข้าใจถึงความทุกข์เข็ญของเขาเนี่ยเราก็จะแบบแบบมีความใส่ใจนะเห็นความสำคัญของเขานะมีจิตวิญญาณที่เปลี่ยนไปด้วยความรักและความเมตตาเพราะว่า ความรักความเมตตาเนี่ยที่มาออกจากจิตใจของเราเนี่ยจิตใจกับร่างกายเนี่ยในทางวิทยาศาสตร์หรือทางการแพทย์ก็ถือว่ามันเกี่ยวเนื่องกันคนที่มีจิตใจเมตตาเนี่ย นะมีความรักเนี่ยสุขภาพจะดีนะเซลล์ในร่างกายมันจะเบิกบานแต่ถ้าคนที่มีความอาฆาตมีความเกลียดชังอะไรต่างๆเหล่านี้เนี่ยเซลล์มันจะ อ่อนแอเหล่านี้เป็นต้นนะเพราะฉะนั้น ชีวิตคนเราตราบใดที่เรายังมีชีวิตอยู่เนี่ยเราไม่รู้ว่าชีวิตเราจะลงเอยแบบไหนเราไม่รู้เราจะตายที่ไหนตายเมื่อไหร่ตายยังไงก็ไม่รู้เพราะฉะนั้นเราก็ต้องอยู่ในในความไม่ประมาทต่างๆเหล่านี้เป็นต้นนะเพราะฉะนั้น การที่เรามีชีวิตอยู่นะชีวิตต้องมีการเปลี่ยนแปลงจากเด็กเป็นผู้ใหญ่มีการเติบโตนะหลักสำคัญก็คือเราต้องมีขันตินะมีความอดทนสามารถที่จะรอคอยต่างๆได้นะอยู่เป็นเพื่อนตัวเองได้อยู่กับความเงียบสงบได้นะเพราะทุกสิ่งนั้นมันไม่เที่ยงพรุ่งนี้วันนี้มันก็เปลี่ยนไปวันนี้ ก็อย่างหนึ่งพรุ่งนี้มันก็เปลี่ยนไปอีกอย่างหนึ่งแล้วเหล่านี้เป็นต้นเพราะนั้นเอ่อ เราต้องแบบยังไงอ่ะ เอ่อมีความรักที่บริสุทธิ์สามารถที่จะแบ่งปันความรักแบ่งปันความสุขนะโดยไม่คาดหวัง เพราะถ้าหากเป็นรักที่ไม่คาดหวังเนี่ยมันจะไม่มันจะไม่เจ็บปวดถ้าเกิดว่าเราเรามีความรักแต่เราคาดหวังว่าเขาต้องมารักเราเนี่ย แล้วเขาไม่รักเราจะเจ็บปวดแต่ถ้าเป็นความรักอันบริสุทธิ์รักที่ไม่คาดหวังเช่นความรักของพ่อแม่เนี่ย ไม่คาดหวังหรอกว่าลูกจะรักตอบหรือไม่อะนะพ่อแม่จะไม่ทุกข์ละนะ อะไรต่างๆเหล่านี้เป็นต้นนะเพราะฉะนั้น เราเป็นมนุษย์นะชีวิตมัน กับความตายนั้นมันเป็นของของคู่กันที่เราต้องยอมรับนะยอมรับมันให้ได้นะเพราะว่าพอไปงานศพหลายๆงานแล้วมันอินน่ะมันเข้าใจเลยว่าชีวิตมันเกิดกับตายมันคู่กันที่เราต้องเข้าใจในเรื่องของกฎธรรมชาติการเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปต่างๆเหล่านี้เป็นต้นนะมีอะไรเกิดขึ้นนะเจ็บป่วยขึ้นมานะเช่นเราปวดหัวเงี้ยเราก็ ภาวนาเลยว่าปวดหัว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  นะ เจ็บแขนเจ็บแขนเจ็บแขนอะไรเงี้ยอย่าไปภาวนาอย่าไปคิดว่าเฮ้ยทำไมต้องเป็นเราวะทำไมต้องปวดหัวว่ามันจะทรมานเพราะพระเจ้าบอกให้เราภาวนาว่าปวดหัวถ้าเป็นอะไรก็คือปวดท้อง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 นะเหมือนอย่างที่ครูบาอาจารย์บอกว่าเดินหนอซ้ายย่างหนอขวาย่างหนอเนี่ยแล้วก็ปวดหัวหนอปวดหัวหนอปวดหัวหนออย่างเดียวไม่ต้องไปหาไปคิดมากไปว่าทำไมต้องเป็นเราทำไมต้องปวดอะไรเงี้ยอะไรเงี้ยไม่ต้องเพราะงั้นมันจะมันจะทำให้เรา ทุกข์มากขึ้นนะเพราะฉะนั้นขอให้เราได้มีความตื่นรู้นะเพราะว่า ถ้าเราเข้าใจชีวิตแบบนี้ได้เนี่ยก็จะเป็นชีวิตที่มีความสุข นะชีวิตนี้ เป็นพึงเป็นชีวิตที่มีคุณค่า อย่าถือเอาราคา มาเริ่มต้น คนเรานั้น ที่เกิดได้เพราะ กรรมบันดาลดล ดีชั่วเขาปะปน ชาติ ก่อนมา ขอให้มีความรักเมตตาในดวงจิต ขอให้คิดแต่สิ่งดี สมปรารถนา นึกถึงความรักของพ่อแม่ ที่เมตตาเลี้ยงดูเรามา อย่างตั้งใจ บุตรที่ดีพึงมีความกตัญญูมั่นเพราะความรักของแม่นั้นบริสุทธิ์ เช่นนี้ได้ มีชีวิต อยู่กับ ตัวกลัวอะไรทำสิ่งใด พยายามอย่างมั่นคง ความรักที่เปี่ยมด้วยความเบิกบานนั้น จิตสำราญแน่แท้เป็นหนักหนา ความรักเป็นสิ่งที่ง่ายๆตามกาลเวลาแม้เด็ก น้อยก็สามารถ มีรักได้เช่นนั้นเอ่ย เช่นการแบ่งปันขนม นมเนยนั่น ที่เด็กแบ่งปันกัน หน้าตาเฉย สิ่งเหล่านี้ ย่อมเสริมสร้าง คุณงามอย่างมากเลย การเคารพนับถือให้เกียรติก็สำคัญ ในระหว่างการเดินทางของชีวิตขอให้คิดว่า จุดหมายอยู่ข้างหน้าเป็นจุดหมายที่งดงามละออตา ขอให้ ตลอดทางนั้นมีเมตตาตลอดไปจิตวิญญาณแห่งความรัก และเมตตาย่อมนำพาความสุข สู่ใจได้กายและจิตสัมพันธ์กันอย่างมากมายเมื่อจิตเมตตาไซกายย่อม แข็งแรงนา มนุษย์นั้นมีวิวัฒนาการที่มากยิ่ง เป็นทุกสิ่งแน่แท้เป็นหนักหนามีสติตื่นรู้อยู่ตลอดเวลา ดูลมหายใจตลอดมาย่อมดีงามทำสิ่งใดทำด้วยความตั้งใจมั่น ไม่สำคัญว่าต้องทำสิ่งยิ่งใหญ่หนาขอให้การทำนั้นเป็นความรักตั้งใจนาย่อมมีคุณค่าอย่างมากมาย ชีวิตคือการเลื่อนไหล อย่างต่อเนื่อง อย่ากลัวการ ขุ่นเคือง กันมากหลาย อนิจจังทุกขังอนัตตามีมากมายในกฎไตรลักษณ์นั้นไซ แน่แท้เอ่ย เมื่อกล่าวถึงความรักของแม่นั้น เมื่อท่านรู้ว่าตั้งท้องลูกสุดเฉลยย่อมระวังทั้งอาหาร ที่ชอบ มาแต่ก่อนเลย ระมัดระวังการ เดินหรือทำงานเพื่อความปลอดภัยของลูกน้อย ที่จะค่อยๆได้มาลืมตาในโลกนี้เช่นนี้นั่น ฉะนั้นลูกที่ดี พึงมีความกตัญญูอย่างมากพลัน ประดุจ ราก แก้วแห่งความกตัญญูนั้นย่อมงดงามสิงโตเสือโคร่งกินสัตว์ทั้งหลายได้แต่ไม่อาจกัดกินมัจจุราชเช่นนี้หนามัจจุราชเองกลับสามารถกลืนกินสิงโตเสือโคร่งได้เช่นนี้นา พึงประพฤติธรรมให้ดีตลอดมาย่อมงดงามคบคนพึงคบบัณฑิตนั่นเฉกเช่นใบไม้ห่อ ไม้หอมกฤษณาใบไม้ก็ย่อมหอมไปด้วยเช่นนี้นาแต่หากนำหญ้าคามาห่อปลาเน่าเอ่ย ย่อมทำให้ใบหญ้าคานั้นเหม็นได้ พึงเข้าใจสิ่งทั้งหลายสหายเอ๋ยยกย่องบิดามารดาอย่างมากเลยนึกถึง คนที่เคยทำคุณ แก่ตัวเรามีความไม่มักโกรธในชีวิตเป็นกัลยาณมิตรที่ดีนั่นมีความเสียสละอย่างมากพลันสมบูรณ์ในศีลธรรมนั้นย่อมดีงาม ไม่โอ้อวด อวดโอ้ คุยโตเขื่องมีความสู้ซื่อตรงย่อมรุ่งเรืองเป็นหนักหนามีวาจาไพเราะ เจรจา ถ่อมตนนั้นหนาดีแน่เอ่ย ขออำนาจแห่งคุณพระรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายบุญกุศลทั้งหลายพวกเราได้ฟังการอ่านพระไตรปิฎกในเล่มที่ยี่สิบเจ็ด ในวันนี้ขอได้โปรดเป็นพระปัจจัยพิบาลประทานพรแด่โยมพี่โยมน้องทุกท่านของท่านได้มีแต่ความสุขความเจริญมีสุขภาพแข็งแรงคิดหวังสิ่งใดขอจงสำเร็จสมความมุ่งมา่ปรารถนาขออุทิศบุญกุศลทั้งหลายนี้ถึงบรรพบุรุษทั้งหลายผู้มีพระคุณทั้งหลายคุณครูบาอาจารย์ทั้งหลายเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายญาติสนิทมิตรสายทั้งหลายทั้งของหลวงพี่และของพวกเราให้ได้รับในบุญกุศลนี้และอนุโมทนาในบุญกุศลนี้ร่วมกันนะเสียเสียดายนิดนึงเพราะว่าที่นี่จะเป็นวัดที่สวยมากเดี๋ยวพี่จะพาไปดูพระอุโบสถนิดนึงแล้วก็จะได้ลาจากพวกเราไป นะที่นี่ก็จะมีคนมามา มาถ่ายรูปกันเยอะนะ เพราะว่าเขาสวยงามจริงๆนะถึงจะเป็นวัดเล็กๆแต่ว่ามีมนต์เสน่ห์นะของของความเป็นล้านนาอยู่นะ มีความ เนี่ยโยมจะเห็นว่าเขา มีความสวยงามงดงามมากนะ ก็หลวงพี่ก็เลยจะได้ขอลาพวกเราตรงนี้ในวิชาชีวิตตอนที่สองร้อยหนึ่งนะในพระไตรปิฎกเล่มที่ยี่สิบเจ็ดนะเจริญพร